โอ้ เหมือนมิชชันนารีเมื่อก่อนเลยค่ะ ที่อยู่แถวบ้านแล้วเขา เอ้ย อยู่แถวโรงเรียนแล้วเราไปเรียนเป่าขลุ่ยกับเขาเนาะตอนป.2 อะค่ะ เดินไปกับเพื่อน แถวโรงเรียนปริ้นค่ะ ใช่ <laughs> อุ๊ย อันนี้ไม่ใช้แอปนะคะ ดูดีไหมคะ ถ้าผมสภาพนี้คือไม่ได้สระหลายวันนะคะ ถ้าผมฟูคือเพิ่งสระ จะมาสาธิตวิธีการกินหมูดิบค่ะ <laughs> อย่าลอกเลียนแบบนะคะ อันนี้อยู่เยอรมันแล้วก็ จริงๆ อันนี้ขั้นกว่าแล้ว เพราะถ้าจริงๆ คือมันต้องสดสดเลย แต่ว่า อันนี้เราก็เกรงว่าเราจะกินได้อยู่ไหมเนี่ย <laughs> คือมันเขียนว่า 10 กุมภาค่ะ 10 กุมภาแล้วมันอยู่ในแบบแพ็คมาแล้ว แล้วเราก็เลยคิดว่า มันก็ต้องใส่อะไรสักหน่อยใช่ไหม <laughs> เออ ก็เลย คือเราไม่กินหมูดิบตั้งนานแล้วค่ะ <laughs> โดยเฉพาะที่เยอรมัน เออ หรือที่ไทยอยู่แล้ว ที่ไทยมันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม หูหนวกตาบอดใช่ไหม แต่ที่เยอรมันเขาก็กินกันปกติ แล้วอยากกินไง เออ แต่ลูกคงไม่ให้ลูกกินเพราะเราก็ซื้อมาสักพักแล้ว แต่ถ้ามันเขียน มันก็แบบแพ็คอย่างดี แล้วมันก็เพิ่งอ่านตะกี้ค่ะ ว่าอยู่ในอุณหภูมิ 7 องศา ซึ่งเราก็ 7 องศา แต่เราก็ไม่มั่นใจคุณภาพตู้เย็นของเราเอง <laughs> เออ ก็ กินแต่ของดิบๆเนาะ <laughs> เขาทำยังไงรู้ไหม เขาเอาทาบนขนมปังค่ะ เมื่อก่อน แฟนเก่าเราอะค่ะ เรากินอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบกินได้ไง กินได้ไง แต่มันที่เมืองไทยอะเนาะ แล้วมันก็ไม่ควรกินอยู่แล้วอะเออ ดีนะรอดมาได้แบบนานมากแล้วค่ะ หลาย20 ปีแล้วมั้งแล้วก็เขาก็ใส่เกลือใส่พริกไทยใส่หอมสดบนนั้นนะคะ <laughs> แต่อันนี้ของเราเป็นแบบแพ็คมานะ เป็นแบบสำเร็จรูปอีกทีก็คงไม่สดไม่ดิบขนาดนั้นค่ะ เออ คงไม่ซื้ออีกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมได้ยินหรือเปล่า คงไม่ซื้อมาอีกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า จะพูดดีไหมเนี่ย เพราะว่าที่เนี่ยเวลาเราจะซื้อแบบยาถ่ายพยาธิใช่ไหมคะ จริง ๆ มันก็อาจจะสั่งได้เนาะ แต่เราก็ไม่อยากเสียตังค์ใช่ไหม มันต้องไปหาหมอ เออ เราก็กลัวหมอมันจะขอตรวจนั่นตรวจนี่ <laughs> เราแบบ โอ๊ยทำไงเนี่ย ส่งมาจากไทยได้ไหม จะโดนตรวจไหม เออ คือแล้วเราก็ชอบกินสเต็กกินของดิบๆแบบเราเป็นปอบ คนหนึ่งเลยอะแบบเราชอบกินไส้กินของดิบๆอะไรเงี้ยค่ะ โอ้มีดก็ไม่คม อย่าลอกเลียนแบบนะให้ดูเฉยๆ <laughs> แล้วคงไม่ซื้อมากินอีกแล้วเออ คงไม่ให้ลูกกินด้วยอะ <laughs> ไม่ควรให้ลูกกินนะ โตมาจะกินไม่กินก็ห้ามไม่ได้แล้วทีนี้ ขนาดมุสลิมยังกินเลย เพราะว่าแบบเขาทำงาน บางคนเขาก็ไม่ได้เป็นแล้วอะเนาะจริงๆแล้วอะเออแต่เขาแบบอยู่ในครอบครัวแบบนั้นเขาทำงานใช่ไหม กินหอมกินกระเทียมก็ไม่ได้คนที่นี่จมูกดีนะคะยิ่งช่วง หิมะตกเนี่ยรู้สึกว่าได้กลิ่นดีมากเลยเป็นอะไรไม่รู้ ใส่พริกไทยเยอะๆค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกินให้ดูค่ะ มันไม่ได้สดขนาดนั้นนะ มันอยู่ในแพ็คแล้วมันก็สุญญากาศแล้วมันก็ อร่อยตรงไหนวะ กินแต่ของไทยมันก็เลยแบบ ความแซ่บความเผ็ด